ปั๊มเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ศุขวัดหนองค้อ
อ๋อที่เราจะปลุกเสกในวันที่
วันที่ 22 มกราคมปี 08 ครับ
เพราะว่าพระเกจิอาจารย์ระดับผู้ใหญ่มาเยอะเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับท่านเมตตาเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก
พี่นิพนธ์ครับวันนี้เรามาที่โรงงานปั๊มพระ
ครับโรงงานธนศรีวรฉัตรนะครับ
ครับ
ที่นี่เรามาดูการปั๊มเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ศุขวัดหนองค้อ
อ๋อที่เราจะปลุกเสกในวันที่
วันที่ 22 มกราคมปี 08 ครับ
เพราะว่าพระเกจิอาจารย์ระดับผู้ใหญ่มาเยอะเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับท่านเมตตาเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
ก็เราก็ได้นิมนต์เกจิคณาจารย์ ที่มีพุทธาคมสูงอีกหลายๆท่านนะครับที่ท่านจะเมตตามาอธิษฐานจิต ก็ มีอาจารย์ชำนาญ ที่ปทุมธานีแล้วก็มีอาจารย์แป๊ะ
ครับ
วัดแคแถวที่
วัดสว่างอารมณ์
วัดสว่างลมแคแถวที่นครปฐม
ครับ ครับ
ครับแล้วก็หลวงพ่อสมัยวัดป่าก่อแหลมหลวงพ่อลมวัดเทพนรสิงห์
โอ้โห โอ้โห
ครับแล้วก็
เยอะเยอะ
หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ
โอ้โหแสดงว่าพิธีนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับยิ่งใหญ่
เหรียญรุ่นไหนครับ
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับมี2รูปแบบคือเป็นรูปแบบ หน้าของหลวงปู่ครึ่งองค์แล้วก็เป็นรูปแบบ พระพุทธชินราชรุ่นแรกของวัดหนองค้อ
โอ้โหนะฮะรุ่นนี้นะครับต้องหาเก็บแล้วนะผม
ไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ
มาแล้วนะครับทองคำ แท้โฮเซ็งเฮง 96.5% วันนี้นำมาที่ โรงงานช่างพิ ส่งมอบให้ช่างพินำไปปั๊มเป็นเหรียญทองคำเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่ศุขวัดหนองค้อ
ครับ
แล้วก็ช่างพีก็ได้ร่วมจองไปทั้งทุกแบบเลยใช่ไหมครับ
ครับผม สาม
3แบบ3พิมพ์
ครับ
เดี๋ยวมาชมกันนะครับออกมาเป็นวัตถุมงคลที่สวยงามเข้มขลังแล้วก็
ครับผม
ทองคำเปอร์เซ็นต์สูงแน่นอนครับ
ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรครับ
อ๋อตัดปีก
ตัดปีกเหรียญที่เราปั๊มออกมาเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วเราตัดเนี่ยคือเราต้องใช้เครื่องตัด ถูกไหมครับ
ตัดปุ๊บมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่ง QC ถูกไหมครับ
ใช่
นะเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอน QC กันต่อนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตัดก่อนนะครับตัดปีกหรือคือตัดปีกเหรียญที่มันมีปีกออกมานะครับนี่ครับกำลังแล้วนะครับกำลังจะตัดแล้วนะครับนี่ตัดออกมาแล้วนี่โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นองค์เสร็จแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นองค์แบบนี้นะครับหน้ากากหลังที่เป็นหลังพัดยศนะครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
กำลังตัด
กำลังตัดอ๋อครับเดี๋ยวขอดูวิธีตัดหน่อย อ๋อ ตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนอ๋อแบบนี้ ใช่ไหม ข้างหลังอ๋อแบบนี้นี่นะครับคุณผู้ชมตัดออกมาแล้วก็จะเป็นหลังพัดยศแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ในเหรียญถูกไหมครับ นี่นะครับก็เป็นขั้นตอน การคุ้ยพื้นนะครับใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องคุ้ยทั้งเหรียญเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับทั้งเหยียบ
ทั้งเหรียญเลย
คุยแต่ข้างหน้า
ก็คือต้องคุ้ยองค์ต่อองค์เลยถูกไหมครับ
ใช่
ไม่ได้ใช้เครื่องในใช้มือนะ นี่ เป็นการ QC เหรียญนะครับตอนนี้นะครับก็ ใกล้จะ ครบทุกรายการแล้วนะครับนี่คือทำอะไรครับ
ตกเลขค่ะ
ตอกเลขครับเหรียญนึงเนี่ยใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานก็คือเหรียญเนี่ยต้องมีตอกโค้ดตอกเลขถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราจำได้ยังไงครับเวลาตอก มี number run
ใช่ค่ะ
โค้ดตอกเลขเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอามาทำอะไรต่อครับพี่
เอามาเรียงเลขค่ะ
เอามาเรียงเลข
ใช่ค่ะ
ก็คือเรียง number เลขของพระแต่ละองค์ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนวิธีการเรียงเลขเนี่ยทำยังไงแบบไหน
อ๋อก็
ก็คือเราต้องมาเช็คที่พระก่อน
ใช่ก็มีเช็คพระ
เช็คอะไรบ้างครับ
มีเช็คหน้าค่ะเช็คหน้าหลวงพ่อว่าจมูกบี้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็ตอกเลขผิดตำแหน่งหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเช็คโค้ดตำแหน่ง
ใช่เช็คโค้ดด้วย
เช็คโค้ดเช็คเลขตำแหน่งแล้วก็ดูรอยเหรียญว่ามีชำรุดหรือเปล่าถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณเอฟคุณพาผมมา ที่นี่
อันนี้คือวิธีการลงยาเย็นนะครับ
ที่เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยนะ
ใช่ครับเหรียญรุ่นที่จะออกล่าสุดเนี่ยครับก็อันนี้อยู่ขั้นตอนการลงยาแล้วก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับผม
นะครับก่อนลงยาเนี่ย จะมีการ QC ก่อน QC ทุกเหรียญ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ตอกโค้ดตอก number ตอกเลขนะครับก่อนที่เราจะมาถึงขั้นตอนนี้
ครับ อืม
ก็วิดีโอเนี่ยท่านได้เห็นกันแล้วนะครับจะมีการ
ครับ
ลงตอกโค้ดตอกเลข QC นะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือการลงยาเหรียญนะครับเป็นการลงยาเย็นเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังนี่
ครับ อืม ครับผม
ลายผลิต
พนักงานของเรา
ลายผลิตทั้งหมดเลยเป็นงาน handmade นะครับคุณผู้ชมเป็นงาน
ครับ
handmade ที่ทำด้วยมือทุกเหรียญ
และสวยมาก
สวยครับอ่ะเราไปชมกัน อันนี้ขั้นตอนการลงยาหลังพัดยศถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหรียญหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ก็แล้วแต่อันที่ลงอะค่ะถ้าสมมติว่ามีแฉกแบบนี้ก็นานหน่อย แต่ถ้าเป็นวงกลมก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ก็คือต้องเอามาลง ทุกเหรียญเลย ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะทำมือทุกเหรียญ
ทำมือทุกเหรียญนะครับเป็นงาน handmade นะ งานที่แบบว่าละเอียดมากนะครับอันนี้
ค่ะ